เหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกเมตตามหานิยม หลวงปู่สมบุญปริปุณณสีโล แห่งสวนนิพพานวัดปอแดง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม เหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกของหลวงปู่บุญวัดปอแดงครับ รุ่นนี้ก็จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรุ่นเจริญพรบนของหลวงปู่บุญวัดปอแดงนี้นะครับ ก็จะเป็นพระหลักนิยมของหลวงปู่เลยทีเดียว ก็จะมีการจัดสร้างกันหลายเนื้อนะครับ
Wow.
แล้วก็มีทั้งพิมพ์ครึ่งองค์และพิมพ์เต็มองค์ครับ แล้วก็จะมีแบบทั้งหลังยัน หลังเรียบ และหลังหนุมาน ซึ่งเป็นสุดยอดวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่บุญที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะปลุกเสกถึงสองวาระนะครับ ที่วัดป่าตุ๊กตาทอง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ก็จะปลุกเสกโดยหลวงปู่บุญวัดปอแดง และเกจิดังสายเมืองย่าโมนะครับ เดี๋ยวมาชมรูปภาพในพิธีการปลุกเสกรุ่นนี้กันครับ
Okay.
ก็ถือได้ว่าเหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกของหลวงปู่บุญวัดปอแดงนี้นะครับ ก็มีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับ เป็นพระหลักยอดนิยม ใครมีเก็บนะครับ บอกได้เลยนะครับ รุ่นนี้อนาคตสดใสแน่นอน และตอนนี้ทางช่องก็เหลือเก็บอยู่ สิบสาม เหรียญครับ ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามกันแต่ละเหรียญครับและก่อนจะไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเหรียญนะครับ มาฟังประวัติคร่าวๆของหลวงปู่บุญวัดปอแดงกันสักนิดนะครับ
Okay.
หลวงปู่สมบูรณ์ปริปุณณสีโล ท่านเกิดวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และท่านก็ได้อุปสมบทในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ วัดห้วยสแกราช อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา หลังจากนั้นท่านก็ได้ศึกษาวิชาอาคมและออกธุดงค์และก็ได้เล่าเรียนศึกษาวิชาจากพระเกจิดังที่เป็นอาจารย์ของท่านในสมัยนั้น และปัจจุบันท่านก็ได้จำพรรษาที่สวนนิพพานวัดปอแดง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ และท่านเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาสูงนะครับ มักน้อย ไม่สนใจลาภยศสั่งสอนให้ลูกศิษย์มีสติทุกขณะ และเวลาญาติโยมไปกราบท่านนะครับ ท่านก็จะแจกเงินให้กลับมาเป็นทุกครั้งไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับ
Wow.
แอดมินก็เคยได้มาจากมือท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไว้บูชานะครับ และท่านก็ได้เป็นเกจิดังแห่งเมืองโคราชนะครับ ก็มีผู้นับถือศรัทธาเป็นจำนวนมาก และก็ได้เวลาไปรับชมความสวยงามเหรียญเจริญพรบนกันแต่ละเหรียญกันได้เลยครับ เหรียญแรกนะครับจะเป็นพิมพ์เจริญพรบนครึ่งองค์ครับเหรียญนี้จะเป็นหลังหนุมานนะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปู และเหรียญนี้ก็จะตอกโคดนะที่จีวรนะครับแล้วก็จะตอกหมายเลข run number เหรียญนี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่แปดครับ ด้านบนจะพิมพ์คำว่าเจริญพรบนนะครับด้านล่างจะพิมพ์ว่าหลวงพ่อบุญสวนนิพพานและเหรียญนี้ก็เลี่ยมพลาสติกเก็บผิวนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยทีเดียว
Wow.
ส่วนด้านหลังของเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นหลังหนุมานนะครับหลังหนุมานก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะพบเจอน้อยมากเพราะเป็นที่นิยมและราคาก็แรงมากครับ มาชมเหรียญที่สองครับจะเป็นเหรียญเจริญพรบนเต็มองค์หลังหนุมานนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่บุญท่านนั่งอุ้มบาตรเต็มองค์นะครับด้านบนก็จะพิมพ์คำว่าเจริญพรด้านล่างก็พิมพ์ว่าหลวงพ่อบุญและเหรียญนี้นะครับก็จะตอกคดณที่บาทนะครับแล้วก็จะตอกหมายเลข run number เหรียญนี้หมายเลขหนึ่งหกห้าครับ เหรียญนี้ก็เลี่ยมเก็บผิวสภาพสวยสมบูรณ์ครับ และด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์หนุมานนะครับพิมพ์หนุมานนี่ก็ได้รับความนิยมมากกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับแล้วก็มีราคาสูงกว่านะครับแต่ก็หายากด้วยครับ
Oh my god.
มาชมเหรียญที่สามนะครับก็จะเป็นพิมพ์เจริญพรบนครึ่งองค์นะครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะหมายเลขประจำองค์ก็คือเจ็ดเจ็ดแปดนะครับเลขสวยครับ และเหรียญนี้นะครับด้านหน้าก็จะตอกคดณที่จีวรนะครับส่วนคำว่าหลวงพ่อบุญสวนนิพพานนะครับก็จะออกประกายทองนิดๆนะครับก็อาจจะเป็นนวะพายทองครับ แล้วมาชมด้านหลังของเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นหลังยันนะครับเป็นเนื้อนวะหลังยันเหรียญนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์เลี่ยมเก็บผิวครับ มาชมองค์ที่สี่นะครับก็จะเป็นเจริญพรบนครึ่งองค์เนื้อนวะเหมือนกันนะครับ และองค์นี้ก็จะหมายเลขเจ็ดเจ็ดเก้านะครับต่อจากองค์เมื่อกี้นี่นะครับหมายเลขจะเรียงกันเหรียญนี้ตอนเช่ามาแรกๆนะครับ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นเนื้อนวะประกายเงินครับเก็บไปเก็บมากลายเป็นเนื้อนวะประกายทองครับสวยมากๆ
Wow.
ด้านหลังเนื้อนวะเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นหลังยันนะครับส่วนขอบขอบยันก็จะออกประกายเป็นสีทองนะครับสวยงามมากๆเลยครับก็เหรียญก็ยังสวยสมบูรณ์เลี่ยมเก็บผิวพร้อมใช้เลยครับ ชมองค์ที่ห้านะครับจะเป็นเหรียญเจริญพรบนครึ่งองค์นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะผายทองเลยนะครับสีผิวก็จะออกโทนไปทางแก่ทองนะครับเหรียญนี้หมายเลขสามหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็จะต่อโค้ดที่จีวรนะครับเป็นโค้ดนะแล้วก็จะต่อโค้ดหน้าอีกหนึ่งโค้ดนะครับเพิ่งมองเห็นที่บนยอหญิงนะครับสรุปว่าเหรียญนี้ต่อโค้ดหน้าสองโค้ดครับเหรียญนี้ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์จมูกคมๆครับอยู่ในสภาพเลี่ยมเก็บผิว
Wow.
มาชมด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ เป็นหลังยันประกายทองครับ เป็นเนื้อนวะประกายทอง เหรียญที่หกนะครับก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเหรียญนี้จะตอกคดพิเศษและตอกคดหน้าสองคดนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนครึ่งองค์นะครับ และเหรียญนี้พิเศษอย่างไรนะครับพิเศษตรงที่ไม่ได้ตอกหมายเลข run number นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆครับ
Wow.
แล้วก็ยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ และเหรียญนี้จะมีพิเศษที่ด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังก็จะติดจีวรของหลวงปู่บุญด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นหลังยันนะครับเป็นเหรียญที่พิเศษหายากครับ
Oh my god.
มาชมเหรียญที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นพิมพ์เจริญพรบนครึ่งองค์นะครับจะเป็นเนื้อทองฝาบาทเหรียญนี้ก็จะมีตอกคดหน้าแค่คดเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง คดหน้าก็จะตอกบริเวณตรงจีวรนะครับ และเหรียญนี้ก็ยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับจมูกงามมากครับ และด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับเลี่ยมเก็บผิวสวยสมบูรณ์ครับ มาชมองค์ที่แปดนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เจริญพรบนครึ่งองค์นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขสวยนะครับหรือเขาเรียกเป็นเลขหาบสวยๆนะครับก็จะต่อคดนะที่จีวรหนึ่งโคดครับ สภาพผิวของเหรียญนี่นะครับก็ยังสวยเดิมๆนะครับแล้วก็เลี่ยมเก็บผิวพร้อมใช้ครับ
Okay.
ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังยันนะครับสวยๆเลยครับเมื่อถูกแสงไฟก็จะประกายเปล่งแสงออกมานะครับแล้วก็จะมองเห็นเส้นวงเดือนสวยๆมาชมองค์ที่เก้านะครับก็จะเป็นเหรียญเจริญพรบนครึ่งองค์เนื้อทองฝาบาทนะครับเหรียญนี้ก็จะมีหมายเลขสองเจ็ดเจ็ดต่อโคดหนึ่งโคดนะครับจะต่อโคดณที่จีวรเหรียญนี้จมูกหลวงปู่ก็ยังโด่งสวยงามมากๆนะครับส่วนด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ
Wow.
และด้านหลังก็จะมีเส้นวงเดือนสวยงามมากๆเลยครับ มาชมองค์ที่สิบนะครับก็จะเป็นเหรียญเจริญพรบนครึ่งองค์นะครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหมายเลขห้าเก้าสองแต่จะเป็นสีผิวที่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับ คาดว่าเหรียญนี้ก็จะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่สีผิวก็ออกเป็นคลาสสิกนะครับจะตอกคดนะที่จีวรหนึ่งคด
Okay.
มาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับสภาพก็เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ มาชมเหรียญที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นพิมพ์เจริญพรบนครึ่งองค์นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟองค์นี้จะหมายเลขสวยนะครับหมายเลขสองร้อยนะครับหรือสองศูนย์ศูนย์เหรียญนี้ด้านหน้าจะตอกคดนะหนึ่งคดครับสภาพก็สวยสมบูรณ์เลี่ยมเก็บผิวครับมาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันเมื่อส่องประกายที่ไฟนะครับก็จะมองเห็นวงเดือนสวยๆเลยครับ ชมเหรียญที่สิบสองนะครับก็จะเป็นพิมพ์เจริญพรบนครึ่งองค์ครับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับเห็นไหมครับสีออกลุ้งลุ้งแบบสวยงามมากๆเลยครับเมื่อเจอแสงไฟยิ่งประกายครับ เหรียญนี้ก็จะต่อคดนะที่จีวรหนึ่งคดนะครับแล้วก็เป็นเหรียญหมายเลขห้าแปดเก้าครับ และสภาพเหรียญก็ยังสวยสมบูรณ์เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ มาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ สีก็ออกประกายลุ้งลุ้งลุ้งมากๆเลยครับ ใครที่ชอบเหรียญที่ออกสีลุ้งเยอะๆนะครับต้องเหรียญนี้เลยนะครับ มาชมเหรียญที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญสุดท้ายครับเหรียญนี้ก็จะเป็นพิมพ์เจริญพรบุญครึ่งองค์นะครับแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหล่อครับ
Okay.
เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เหรียญนี้เลขสวยด้วยนะครับเป็นเลขสองสองครับแล้วก็ตอกโคดเก้ารอบ และเหรียญนี้จะตอกสามคดเลยทีเดียวนะครับจะตอกคดนะแล้วก็ตอกคดบุญแล้วก็ตอกคดใบโพก็มีคำว่าบุญในใบโพด้วยนะครับ
Wow.
สภาพก็ยังสวยสมบูรณ์สวยทะลุซีนเลยทีเดียวครับเหรียญนี้แล้วก็มาชมด้านหลังครับพิเศษเลยเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์พระนารายณ์แผงสอนครับและพิมพ์นี้ก็หาชมหาดูได้ยากนะครับก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ rare item ทีเดียวนะครับหายากมากๆและตอนนี้ทางช่องก็พาไปรับชมความสวยงามกันครบทั้งสิบสามเหรียญแล้วนะครับ และขอบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้อนาคตสดใสแน่นอนนะครับเป็นพระหลักยอดนิยมของหลวงปู่บุญวัดปอแดงเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวก็จะลงเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ